เป็นหม้ายเพราะปากพ่อ เจ้าบ่าวขอหย่าทั้งที่เพิ่งจดทะเบียนได้ 15 นาที สุดทนคำพูดพ่อตาทำอับอายวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูงานแต่งงานที่พังลงภายใน 15 นาทีหลังจากจดทะเบียนค่ะใครจะคิดว่าเพียงเพราะคำพูดของพ่อเจ้าสาวในงานแต่งงานและข้อถกเถียงเรื่องสินสมรสจะทำให้คู่รักต้องตัดขาดความสัมพันธ์กันหลังจากเพิ่งจดทะเบียนสมรสได้เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะซึ่งตามรายงานนะคะคู่รักในดูไบพร้อมด้วยสมาชิกในครอบครัวเพื่อนฝูงของพวกเขาต่างเดินทางไปยังสำนักงานเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามในทะเบียนสมรสค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะเจ้าบ่าวได้นำเงินออกมาให้พ่อเจ้าสาวเป็นจำนวน 50,000 เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือก็ประมาณ 500,000 บาทเลยค่ะและตกลงจะให้อีกครึ่งหนึ่งหลังจากพิธีเสร็จสิ้นค่ะต่อมานะคะหลังจากพิธีลงนามในทะเบียนสมรสแล้วเมื่อแขกคนอื่นๆเริ่มทยอยกลับพ่อตาก็ขอให้ลูกเขยจ่ายเงินส่วนที่เหลือให้ครบ 100,000 เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะซึ่งก็ประมาณ 1 ล้านบาทเลยค่ะเจ้าบ่าวบอกให้พ่อตารอสักครู่นะคะเพราะเงินที่เหลืออยู่เนี่ยอยู่ในรถของเขาแต่พ่อตาก็ยืนกรานให้ลูกเขยจ่ายตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะซึ่งนั้นก็ทำให้เจ้าบ่าวรู้สึกว่าพ่อตาไม่ให้เกียรติเขาเลยและก็สร้างความอับอายให้แก่เขาด้วยนะคะสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจขอเซ็นใบหย่าค่ะหลังจากที่เขาเพิ่งจดทะเบียนสมรสได้แค่ 15 นาทีเท่านั้นในที่สุดทั้งคู่ก็ไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตแต่งงานร่วมกันนะคะแต่กลับต้องแยกทางกันอย่างรวดเร็วเลยด้วยซ้ำด้วยเหตุผลที่ไม่คาดคิดเลยค่ะซึ่งทนายความที่เป็นตัวแทนของเจ้าบ่าวบอกนะคะว่าเจ้าบ่าวรู้สึกว่าเขาถูกดูหมิ่นและทำให้อับอายเขาบอกกับพ่อตาว่าเขาไม่ต้องการแต่งงานกับลูกสาวของเขาอีกต่อไปและเขาอยากกับเธอเพียงแค่ 15 นาทีหลังจากลงนามในสัญญาแต่งงานทั้งนี้ตามรายงานยังระบุด้วยนะคะว่าในดูไบผู้หญิงจำนวนมากจะรู้สึกเหมือนว่าถูกขายหลังจากลงนามในสัญญาการแต่งงานค่ะหรือที่เรียกว่าทะเบียนสมรสนั่นเองพวกเธอกลายเป็นสมบัติของสามีและต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่สามีตั้งไว้ด้วยนะคะภรรยาต้องรายงานตัวกับสามีไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ตามและต้องรอให้เขาอนุมัติก่อนเธอถึงจะทำอะไรได้ถ้าเธออยากผูกมิตรกับใครเธอก็ต้องได้รับการอนุญาตจากสามีก่อนเช่นเดียวกันค่ะซึ่งหลังจากแต่งงานแล้วผู้หญิงเอมิเรตส์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านและใช้เวลาทำงานบ้านเต็มเวลาเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ